สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะคะ ประจำเดือนกันยาปี 67 กันนะคะ ชาวราศีกรกฎที่ผ่านมาน่าจะเกิดการสูญเสียอะไรบางอย่าง เกิดการเสียใจอะไรบางอย่าง แล้วก็จบไปแล้วนะคะ ตรงนี้จบไปแล้ว การสูญเสียนะ น่าจะมาจาก ภาวะของตัวเราเองได้เหมือนกันบางจุดนะคะ แล้วก็บอกว่าในเดือนกันยาขอให้เดินทางออกจากปัญหาทั้งหมดนะ ทั้งหมดทั้งสิ้นให้เดินทาง เพราะให้เดินทางออกมาคือเดินทาง แต่ด้วยเหตุผลอะไรเราต้องออกมาจากปัญหา แต่ยังมีจุดหนึ่ง ที่ตัวเราเองจิตใจอ่อนไหวจิตใจอ่อนแอ อาจจะมีปัญหาในการเดินทางออกมาเหมือนกัน แต่ไพ่บอกว่า ให้เราเดินทางออกมาแล้วเราจะมีความสุขนะคะ สถานการณ์ให้เดินทางออกจากปัญหาเดิมทำให้เรามีความสุข ในส่วนของอนาคตหรือว่า มันเป็นเรื่องของการเงินก็ระวังเรื่องของการใช้เงินนะคะ การเงินใช้เงินให้ประหยัด เพราะว่าบอกว่าในไพ่บอกว่าการเงินมีปัญหาเราให้ใครหยิบยืมมาก็ไม่ได้คืน ไปค้ำประกันใครก็เดือดร้อนตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎในเรื่องของการเงินห้ามใครหยิบยืม ห้ามค้ำประกันใคร ตรงนี้ถ้าทำอะไรไปทุกอย่างปัญหาจะตกที่เราหมดเลยนะคะ ตรงนี้ให้เราออกมาจากปัญหาให้เร็วที่สุดนะคะ แม้กระทั่ง เรื่องของความรักความรักเก่าก็ทิ้งไปเรื่องของความรักใหม่ๆนะคะ ความรักใหม่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแม้กระทั่งในส่วนของความรัก แล้วก็ไปปรับจิตใจของตัวเองนิดนึง เพราะว่า จิตใจอ่อนไหวง่ายมาก ให้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมมีทางเดียวนะคะ ที่จะปฏิบัติตรงนี้ได้ แล้วก็ให้เดินทางท่องเที่ยวให้มีความสุข ตามฐานะของตัวเองนะคะ การใช้เงินก็ต้องระวังมากๆนะคะ ห้ามใครหยิบยืมนะคะ เดือนนี้ คืออันนี้ก็คือมีคนมาขอร้องมาช่วยเหลือก็ไม่ได้นะคะ ตรงนี้ เราก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ